こんにちはสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะใน YCN Best Friend Journey ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะกิก็จะพาทุกคนไปดูศูนย์บริการยางรถยนต์ที่มีมาตรฐานนะคะ แถวสวนหลวงร.9นี่เองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปที่ร้านนะคะ เดี๋ยวจะไปคาเฟ่กันก่อนค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะที่นี่ก็คือ Light Minute Home Cafe ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าบรรยากาศน่ารักมาก ๆ เลยเหมือนมาแคมปิ้งกลางสวนเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ไม่ไกลจาก KT Auto Tire ด้วยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เมื่อกี้ก็แวะจิบชาไปแล้วนะคะ นี่ก็เลยแวะมาเดินเล่นที่สวนหลวงร.9ค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ร้าน KT Auto Tire มากๆ ก็ตอนนี้ไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
Okay.
สวัสดีค่ะพี่ดุล
สวัสดีครับ
และนี่นะคะก็คือพี่ดุลเจ้าของร้าน KT Auto Tire ค่ะ เดี๋ยวช่วยให้พี่ดุลแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดุลนะครับ ร้าน KT Auto Tire ครับผม
ก่อนหน้านี้ค่ะพี่ดุลทำอะไรมาบ้าง แล้วก็ทำไมถึงมาเปิดร้านยางคะ
อ๋อครับผมนะครับทำงานอยู่ในวงการยางรถยนต์เนี่ยประมาณ 21 ปี บริษัทยางบ้างล้อแม็กบ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็มาทำ KT Auto Tire ที่เป็นร้านยางของผมเนี่ยครับที่เป็น Yokohama Club Network เนี่ยได้ประมาณสัก10 ปีแล้วครับ
แล้วจุดเด่นของร้าน KT Auto Tire คืออะไรอะคะ
ร้าน KT Auto Tire เนี่ยจะเป็นร้านที่ให้ข้อมูลทางด้านยางรถยนต์นะครับได้ละเอียดร้านของเรานะครับ เป็น Yokohama Club Network นะครับได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับอบรมและก็ training นะครับจากโยโกฮาม่าประเทศไทยนะครับรวมถึงสินค้าทุกชิ้นที่เป็นโยโกฮาม่านะครับคือสินค้าที่เราซื้อตรงจากบริษัทโยโกฮาม่ารับเบอร์ประเทศไทยนะครับทำให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าร้านเราบริการได้มาตรฐานได้สินค้าตรงตามที่ลูกค้าต้องการจริงๆครับ
และบริการก็คือมีครบวงจรเลยใช่ไหมคะ
ที่ร้านเรานะครับให้บริการยางรถยนต์นะครับช่วงล่างผ้าเบรกน้ำมันเครื่องล้อแม็กนะครับเราให้บริการด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยแทบจะดีที่สุดเท่าที่ในประเทศไทยจะมีได้นะครับเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าครับแล้วก็งานออกมาได้ดีตามที่เราคาดหวังครับหลังจากที่แนะนำหน้าร้านไปแล้วเราไปดูทางด้านในบ้างว่าเรามีอะไรให้ดูกันบ้างด้านในนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ ทางด้านนี้นะครับเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับแอดมินนะครับก็คือจะให้คำปรึกษาในเรื่องของราคาสินค้านะครับตัวสินค้าต่างๆนะครับทั้งเรื่องของยางรถยนต์แล้วก็ช่วงล่างผ้าเบรกต่างๆที่ลูกค้ามีปัญหานะครับ
อันนี้คือเท่มากเลยค่ะพี่ดุล
ฮะอันนี้ก็คือจริงๆเป็นผ้าคลุมเบาะรถนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอดีผมเห็นว่ามันดูสวยดีมีความเป็นเอกลักษณ์ก็เอามา mix กับเก้าอี้
โอ
ครับผมมีที่เดีย้วในโลกครับเพราะว่าเรา DIY ในโชว์รูมของเรานะครับคอนเซปต์ก็คือ
ว้าว
ผมอยากให้ลูกค้ามานั่งรอใช้บริการเนี่ยด้วยความสะดวกสบายนะครับก็คือท่านใดง่วงนอนสามารถนอนได้เลยนะครับท่านใดไม่อยากนอนเรามีกาแฟให้บริการนะครับพร้อมน้ำดื่มนะครับนั่งแอร์เย็นๆนะครับ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เมื่อกี้ที่ผมได้พูดไปที่หน้าร้านแล้วนะครับว่า KT Auto Thai นะครับเป็น Yokohama Club Network นะครับไม่ได้คิดเองนะครับนี่ครับลายเซ็นของ
อืม
Yokohama Rubber นะครับผมนี่ซึ่งอันนี้แหละครับมันบ่งบอกถึงมาตรฐานที่เรามีนะครับในเรื่องของบริการและสินค้านะครับที่ถูกต้องที่ดีนะครับผม
ค่ะแบบ
เนี่ย
การันตีโดยโยโกฮาม่านะคะ
การันตีโดย ใช่ครับผมก็คือยางที่วางอยู่ตรงนี้คือโยโกฮาม่าทั้งหมดนะครับ
โอ้
ทั้งยางเก๋งแล้วก็ยางกระบะ
ค่ะ
รวมทั้งยางตระกูล OEM ของโยโกฮาม่านะครับที่ติดรถออกมาจากโรงงานเราก็มีให้ชมที่ร้านเรานะครับกลุ่มลูกค้าก็คือเป็นรถบ้านเป็นหลักแล้วก็รถแบบ
อืม
รถยุโรปก็มีถ้าถามว่าตัวไหนขายดีที่สุดในร้าน ก็ต้องยกให้เขาครับ
อืม
โยโกฮาม่า Advan DB V552 ท่านใดสายนุ่มเงียบนะครับชอบยางเงียบๆขับสบายสบายรอยต่อถนนไม่ตึงตังผมแนะนำโยโกฮาม่า Advan DB V552 ตอนนี้เรามาดูในโซนให้บริการนะครับถอดใส่ถ่วงของเราอันนี้คือเครื่องคอกี้นะครับดีที่สุดในประเทศไทยเหมือนกันตัวนี้นะครับเป็นถอดใส่ไร้รอยนะครับไม่ใช้เหล็กงัดยางแล้ว
โอ้
ถอดใส่ยางเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็คือขั้นตอนการถ่วงล้อเครื่องถ่วงของเราก็เป็นคอกี้จากอิตาลีเป็นตัวที่ดีที่สุดในประเทศไทยเช่นกันมันดียังไงล่ะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี้ยการถ่วงล้อของเราอะครับมันจะใช้การกะในการแปะตะกั่วให้อยู่กึ่งกลางโดยช่างกะเองครับ
ค่ะ
แต่ว่าเครื่องตัวนี้จะเป็นระบบเลเซอร์ เราไม่ต้องใช้การกะแล้วตรงนี้นะครับมันจะทำให้มีความแม่นยำมากแม่นยำสูงนะครับไม่ค่อยผิดเพี้ยน ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องตั้งศูนย์กันบ้างนะครับ
ค่ะ
ที่ร้านเราเลือกใช้ยี่ห้อ Hoffman นะครับเราก็เลือกเครื่องตัวนี้เข้ามาให้ความเที่ยงตรงแม่นยำนะครับเมื่อสมัยก่อนเนี่ยการตั้งศูนย์นะครับมันจะเป็นการขึงเชือกแล้ววัดแต่ตัวนี้วัดตลับเมตรนะครับ
ค่ะ
ช่างต้องเก่งมากแต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือก็คือเป็นเลเซอร์ยิงจับค่าจะโชว์ที่นี่แต่ว่าช่างก็ยังใช้อุปกรณ์นี้ช่วยเพื่อเป็นการ recheck อีกว่าเครื่องอ่ะตรงไหมเพราะฉะนั้นจะมั่นใจได้ว่างานที่ออกไปดีและมีมาตรฐานครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ดุลมากเลยนะคะ ที่ให้มาเยี่ยมชม KT Auto Tire ค่ะ สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากร้านหน่อยค่ะ
KT Auto Tire ของเรานะครับเป็น Yokohama Club Network มี 2 สาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่นี่นะครับ ถนนเฉลิมพระเกียรติร.9นะครับปากซอย 33 ใกล้ๆสวนหลวงร.9นะครับสาขาที่ 2 อยู่ที่ถนนเทพรักษ์กิโลเมตรที่ 9 นะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นบริการมาตรฐานเดียวกันนะครับแล้วก็ติดตามเราได้ทางเพจ Facebook นะครับ Line แอดนะครับเว็บไซต์ของ KT Auto Tire นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0922766964 นะครับฝากไว้ด้วยนะครับผม
สำหรับ YCN Best Friend Journey EP หน้าจะพาไปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย